ได้หยังอะน่ะ จับสลากได้ไก่ โอ้ ของบ่คือ
บ่ได้ซ้อมแล้ว
จับสลาก จับสลากได้ไก่ เดี๋ยวยกไก่เลย ไก่เอามากันนะไอ้ตัวน้อยและตัวใหญ่
ไปเร็วๆมันสิขี้ ไป ไป
จับฉลากแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าถูกใจหรือเปล่านะครับแน่นอนว่าพอมาถึงเทศกาลแห่งความสุขครับเมื่อคริสต์มาสจนมาถึงปีใหม่นะครับโรงเรียนต่างๆว่าจะอนุบาลประถมมัธยมเนี่ยนะครับจนกระทั่งระดับออฟฟิศนะครับก็จะมีการจับฉลากเล่นกันนะครับ เป็นเทศกาลแห่งความสุขนะครับเรื่องราวนี้ครับลูกสาวของเธอคนนี้ครับถ่ายคลิปมาลง TikTok นะครับจับของขวัญปีใหม่ครับจับปีใหม่ของขวัญที่โรงเรียนนะครับได้รางวัลที่สุดเซอร์ไพรส์มากครับเป็นไก่โต้งครับต้องอุ้มน้องไก่โต้งเนี่ยกลับบ้านมาเลี้ยงครับชาวเน็ตก็เข้าไปแซวกันยกใหญ่ครับสงสัยปีหน้าจะได้วัวได้ควายหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยครับคลิปนี้มาจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับโพสต์คลิปวิดีโอนะครับพร้อมกับข้อความระบุครับว่าของขวัญปีใหม่จากคุณครูนี่นะครับ จับของขวัญได้ไก่โต้งกลับมาครับชาวเน็ตเนี่ย หุบยิ้มไม่ได้เลยครับ หัวเราะไปตามกันหลังจากที่เจ้าของโพสต์เนี่ยเปิดเผยคลิปให้เห็นนะครับลูกสาวสุดดีใจไปจับของขวัญปีใหม่ที่โรงเรียนครับทุกคนได้รางวัลสุดเซอร์ไพรส์มา ถูกใจมากได้ไก่โต้งกลับบ้านไปเลี้ยงนี่ลองไปดูคลิปเต็มๆครับ
ได้หยังอะน่ะ จับสลากได้ไก่ โอ้ ของบ่คือ
บ่ได้ซ้อมแล้ว
จับสลาก จับสลากได้ไก่ เดี๋ยวยกไก่เลย ไก่เอามากันนะไอ้ตัวน้อยและตัวใหญ่
ไปเร็วๆมันสิขี้ ไป ไป
นี่ครับหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์นะครับมีคนเข้าไปชมกว่า3ล้านครั้งคอมเมนต์กว่า 4,000 นะครับหลายคนก็บอกเอ็นดูมากๆเลยลูก ไปเร็วๆสิเดี๋ยวมันจะขี้นี่ในคลิปได้บอกแม่เลยไปสิออกรถเดี๋ยวไก่มันจะขี้เอานี่หัวเราะเสียงแม่มากนะครับไอเดียคนเอามาจับเนี่ยก็สุดยอดจริงๆให้มีลูกมีเต็มหลานมีไก่เต็มอะไรไปหมดเลยเขาบอกนะครับให้มีลูกหลานไก่เต็มเล้าไปหมดปีหน้าเนี่ยน่าจะได้วัวได้ควายนะต้องลุ้นว่าใครจะเอาอะไรมาจับครับ